ในวันที่คุณลำบาก อย่าไปเนรคุณเขานะ อย่าไปผิดคำพูดเขานะ อย่าไปตอบแทนด้วยการทรยศ อย่าไปตอบแทนด้วยความไม่จริงใจ อย่าไปตอบแทนด้วยการข้ามหัวเขา เขาไม่มีความจำเป็นต้องช่วยก็ได้ แต่เขายังช่วย รู้ไหมว่าทำไมเขาถึงช่วย เขามีน้ำใจไง เขาอาจจะรักคุณเมตตาคุณด้วยซ้ำ แล้วคุณล่ะ ตอบแทนเขาด้วยวิธีอะไร เขาเรียกว่าบุญคุณ เขาเรียกว่าน้ำใจ บุญคุณเนี่ยเขามีไว้ตอบแทน และต้องตอบแทนด้วยความจริงใจด้วยนะ ไม่ใช่ความไม่ซื่อสัตย์ ไม่ใช่การทรยศหักหลัง ใครที่เขาดีด้วย คุณต้องรักษาเขาไว้ คุณต้องเกรงใจเขา ไม่ใช่รอฉวยโอกาส ไม่ใช่รอเขาใจดีเราไปเอาเปรียบ บางคนอาจจะบอกว่าไม่มีไม่เป็นไรนะ นั่นคือเขาเมตตาคุณ แต่ถ้าวันไหนที่เขาหมดศรัทธาในตัวคุณ นั่นน่ะ คุณต้องรีบพิสูจน์ตัวเอง ไม่ใช่ยิ่งหลบหน้า ไม่ใช่ยิ่งหนีหน้า เกิดเป็นคนเนี่ย ถ้าเราไร้จิตสำนึก เราจะไม่น่าภูมิใจในตัวเองเลย เราจะไร้เกียรติ เราจะไร้ศักดิ์ศรี